วันนี้เราสองคนพาเพื่อนๆมาแถวเยาวราชนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะพาเพื่อนๆฮะไปดูว่าที่เยาวราชเนี่ยมีร้านเด็ดร้านดังตรงไหนนะครับ แล้วก็เป็นร้านที่ผมกับเมียวทั้งสองคนมาทานกันประจำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้นะครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเริ่มต้นที่ร้านไหนกันก่อน วันนี้เก้าจะพาเพื่อนเนี่ยมาทานห่านพะโล้นะฮะที่ขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงมานานมากแล้วนะฮะชื่อว่าร้านเล่าตั้งนะฮะการเดินทางนี่ก็สะดวกสบายมากนะครับ ด้านหลังเห็นอาคารจอดรถไหมฮะชื่อว่าเท็กซัสนะฮะเรามาจอดรถที่อาคารนี้นะครับ ก็ชั่วโมงละสี่สิบบาทเองนะฮะแล้วก็เดินไปบริเวณด้านหน้าถนนเยาวราชนะฮะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินไปกันนะครับ เราลงจากอาคารนะฮะเราเข้าซอยทางลัดด้านหลังตลาดได้นะครับ ก็คราวนี้ก็จะไปทะลุบริเวณด้านหลังร้านเล่าตั้งกันนะครับ สุดทางตรงนู้นเลยนะก็จะเป็นร้านนะครับเล่าตั้งเนี่ยมีแบบทานอยู่บริเวณตรงซอกนะก็ไม่มีแอร์แล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนร้อนนี่ก็ทานในห้องแอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะครับ เมนูห่านเนี่ยมีไซส์ สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อย แล้วก็ เก้าร้อย นะฮะ ซดกับน้ำซุปมะระเครื่องในห่าน โอ้โห น่าทานมากนะฮะ เข้ามาถึงในร้านร้านเล่าตั้งนะฮะ วันนี้ผมเลือกทานในห้องแอร์นะครับ เมนูที่เราสั่งกันในวันนี้ก็มีห่านพะโล้ไซส์กลางนะ หกร้อย แล้วก็ผัดผักบุ้งนะฮะ มาเนี่ยยังไงก็ฝากเพื่อนๆลองทานผัดผักบุ้งดูนะฮะ ที่นี่อร่อยนะครับ แล้วก็ไส้ห่านเนี่ยไม่มีก็เลยสั่งเป็นไส้แก้วเป็ดแทนนะครับร้านเล่าตั้งเนี่ยเปิดมา สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่ผมสั่งกันว่าน่าทานขนาดไหนนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนเนี่ยฮะที่อยากทานพวกไส้ห่านนะครับ หรือว่าเครื่องในต่างๆเนี่ยต้องโทรสั่งล่วงหน้าก่อนนะครับ ต้องสั่งกันแต่เช้าเลยนะเพราะที่นี่เนี่ยเขาขายดีมากๆนะครับ ก็ผมเนี่ยวันนี้มาถึงก็เกือบเที่ยงแล้วก็ไม่ทันการแล้วนะครับ เล่าตั้งรับเฉพาะเงินสดนะครับ ไม่รับโอนนะฮะเพื่อนคนไหนมาทานนี่เตรียมเงินสดมาอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะฮะเผื่อเพื่อนคนไหนมาเนี่ยอยากจะสั่งอะไรเพิ่มเติมพิเศษไว้ก่อนก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ มาแล้วครับ ไส้เป็ดนะฮะนี่ไม่ใช่ไส้ห่านนะเป็นไส้เป็ดเป็นไส้แก้วนะครับห่านพะโล้นะฮะเนื้อหนาๆเลยนะครับ ซึ่งห่านพะโล้เนี่ยจะแตกต่างจากเป็ดตรงที่ว่าเนื้อมันจะหนาแล้วก็มีความแข็งมากกว่านะครับ เดี๋ยวนะฮะก่อนมาทานเราต้องราดน้ำพะโล้ที่ข้าวก่อนนะฮะเป็นน้ำพะโล้สูตรเด็ดของที่นี่นะฮะแล้วเรามาดูนี่ข้าวชุ่มๆแล้วใช่ไหมครับ เราต้องทานห่านเนี่ยห่านเนื้อหนาๆนุ่มๆเลยนะครับดูเด้งดึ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 งนะฮะแล้วก็จิ้มกับนี่น้ำจิ้ม อืมพริกน้ำส้มนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับอ้ำเข้าปาก ฟินสุดๆครับฟินสุดๆเนื้อห่านที่นี่นุ่มมากนะครับ แล้วก็หอมกลิ่นพะโล้ ทานกับข้าวหอมมะลิร้อนๆนี่บอกว่าสุดยอดครับ เพื่อนคนไหนมาเยาวราชฮะแนะนำร้านนี้ฮะเล่าตั้งนะครับสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะฮะไม่เคย ขาดหายความอร่อยเลยนะครับ ไส้แก้วนะครับที่นี่เนี่ยเขามาแบบเส้นใหญ่ๆหนาๆเลยนะครับ ตรงบริเวณที่จอดรถตรงเท็กซัสฮะใต้อาคารเท็กซัสเนี่ยเดินมานิดเดียวนะครับประมาณสักห้าสิบเมตรก็จะมีร้านบะหมี่หมูแดงร้านหนึ่งนะฮะเป็นแบบรถเข็นข้างทางเลยนะครับก็เนี่ยเราเห็นเส้นครับน่าทานมาก ก็เลยลองสั่งมานะฮะแล้วก็ขอยืมจานที่ร้านเล่าตั้งนะครับ แล้วก็มาทานบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวนะครับเขาน่าจะลืมใส่ปูให้ผมแน่เลย อืมหมูแดงหอมน้ำผึ้งมากอะ เพื่อนๆคนไหนที่มาทานเล่าตั้งนะฮะก็ลองซื้อมาทานดูก็ได้นะครับ เมนูร้านเล่าตั้งเนี่ยไม่ได้มีแค่อาหารแล้วก็เครื่องในนะเขายังมีพวกกับข้าวด้วยนะไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวผัด ผัดกะเพราแกงจืดผัดผักรวม นะครับแล้วก็เป็นพวกคะน้าคะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบบรอกโคลี่ฮะต้มยำก็มีนะครับ เมนูนี้น่าทานมากนะฮะเป็นหมูสับต้มบวยนะครับ หลังจากทานห่านพะโล้เล่าตั้งอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาเดินบริเวณซอยเท็กซัสก่อนนะฮะว่าในซอยเท็กซัสเนี่ยมีร้านอาหารอะไรที่แบบเป็นร้านอาหารเด็ดร้านดังร้านอร่อยที่ซอยเท็กซัสนะครับเดี๋ยวพาผมจะพาเพื่อนๆนะฮะเดินลุยตั้งแต่ต้นซอยเท็กซัสยันซอยยันท้ายซอยเท็กซัสเลยนะฮะว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับที่เราลงจากตึกเท็กซัสมานะฮะร้านนี้เป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวนะฮะบะหมี่เกี๊ยวปูนะฮะร้านนี้อร่อยมากครับ
นี้เนี่ยก็มีหมูแดง มีบะหมี่เกี๊ยว มีปูด้วย นี่มีปู อร่อยมากๆเลย หมูแดงนี้แบบหอมมากๆเลยนะคะ นี่ดูเส้นสกอน ทุกครั้งที่เรามาเยาวราชนะคะเราไม่เคยพลาดเลยนะคะ ที่จะมาทานร้านนี้ แนะนำนะคะใครยังไม่เคยทานนะคะร้านบะหมี่เกี๊ยวตรงนี้อยู่ ใกล้ๆเท็กซัสเลยค่ะ
มีแบบหอมไข่มากเลยครับอืมแล้วก็ เพื่อนๆคนไหนที่มาทานเล่าตั้งนะฮะก็ลองซื้อมาทานดูก็ได้นะครับ ส่วนร้านนี้นะฮะตรงข้ามเท็กซัสเลยชื่ออยู่ฮวดนะฮะร้านนี้ขายข้าวต้มปลานะฮะเก่าแก่มากนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะชื่อว่าร้านไซลังนะฮะร้านนี้เนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวหลอดนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรโบราณนะฮะอยู่บริเวณซอยเท็กซัสนะครับถัดจากร้านไซลังก็จะเป็น ร้านเนื้อแพะเท็กซัสนะครับร้านนี้ก็เป็นเนื้อแพะตุ๋นนะครับ
วันนี้มาทานร้านโปรดนะคะ เป็นร้านขนมที่ชอบมากๆร้านหนึ่งบาเฮาเทียนมีนะคะ เราทานที่สาขาเยาวราช ร้านสวยและจีนได้ใจมาก และเมนูที่เราชอบมากๆก็คือ พุดดิ้งงาดำค่ะ พุดดิ้งงาดำของร้านนี้อร่อยมากเลยนะ มันเป็นพุดดิ้งแบบ soy milk อะ แล้วก็โรยผงงาดำ แล้วก็โรยซอสงาดำ ทำถึงมาก บอกเลยว่า ถ้วยเดียวไม่จุใจนะคะ ตอนนี้เราได้สั่ง พุดดิ้งชานมไข่มุกเอากลับบ้านนะคะ อีกหนึ่งอัน อันนี้ก็เป็นเมนูที่ห้ามพลาดเหมือนกันเป็น best seller เหมือนกันนะแล้วก็แบบความพุดดิ้งของเขาเนี่ยจะเหมือนแบบเป็นพุดดิ้งชานมหอมๆ แล้วก็มีไข่มุกนุ่มๆ อร่อยมากเลย